ทำอะไรดี
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมแล้วก็รายการ Star Dust Gaming ใน part How to Play Minecraft นะครับ
เหรอ
ไม่รู้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ขั้นแรกก็ต้องสร้างบ้านไง
ไม่ใช่แล้วพี่ไปจะเดน้องไอเพียน
ปัญญาอ่อน
โอเค งั้นเริ่มเล่นนะครับ โชคของคุณอันหนึ่งก็คือจะเริ่มมาจะเกิดในที่ที่แบบไหนนะครับ โอเคนะครับ เริ่มแรกก็ตัดไม้ น้องไอมาตัดไม้ได้แล้ว
เรามีไม้44อันเอาไหม
โอเค เริ่มแรกมาตัดไม้นะครับ เอาไม้ไป เริ่มแรกก็ตัดไม้ ตัด ผมจะเห็นว่าผมถือพัมกินนะครับ ก็แค่โชคดีได้ตอนเริ่มมานะครับ
แล้วมันมีประโยชน์อะไรได้ล่ะ
ไม่มีประโยชน์ใดๆเลยพัมกิน โอ้แป๊บหนึ่งโทรศัพท์นะครับ โอเคนะครับ เพื่อนโทรมานะครับ แต่อย่าไปสนว่าใครนะครับ โอเค อ้าว ตั้งโต๊ะครับแล้ว อ้าว ใครตี
ไม่ใช่เรา
น้องไอนี่แหละ
ใช้ได้
แล้วก็ทำนู่นทำนี่นะครับ ตอนกลางคืนก็แค่ต้องระวังนิดหน่อยเองนะครับ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษหรอก ก็แค่ต้องระวัง creeper ระเบิดใส่นะครับ
Skeleton ซอมบี้
แล้วก็ Enderman นะครับ
Ender จัง
เรามาวิเคราะห์กันง่ายๆก่อนนะครับ creeper ในโหมด Easy กับ Normal นะครับ ถ้าระเบิดประชิด Easy นะครับ ถ้าระเบิดประชิดตัวคุณเตรียมตัวลาโลกได้เลยนะครับ ถ้าระยะที่ไกลออกมาแรงระเบิดก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็แค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรพิเศษหรอกครับ ซอมบี้เป็นตัวที่ basic ที่สุด แล้วก็กำจัดง่ายที่สุดด้วย แล้ว Enderman เป็นตัวที่ฆ่ายากเพราะมันชอบวิ่งหนีนะ ก็ไม่มีอะไรพิเศษก็อย่า วิ่งเจอก็วิ่งหนี skeleton ก็จะยิงธนู
มืดแล้วมืดแล้ว
มืดแล้วก็สร้างบ้าน แล้วก็ craft ดาบอันหนึ่ง craft ดาบนะครับ ทำบ้านใต้ดินปะ
ทำสิ
เราจะทำบ้านกันตรงไหนดีนะ โอเค สร้างบ้าน สร้างบ้าน มาช่วยกันสร้างบ้านหน่อยดิ
นั่นแหละ ไปด้วย นี่มันเห็นไม้ทั้ง44ของเราไหมมันหายไปแล้ว อยู่ที่พี่ใหม่หรือเปล่า
เห็น แล้วก็จับ แต่ไม่ถึง 44 อัน เห็นแบบไม่ถึง 44 อันอะ โอเค แล้วก็เกลี่ยบ้าน เราก็จะได้บ้านแบบกระทัดรัดนะครับ เป็นบ้านกระทัดรัดดีจังเลยนะครับเนี่ย
ยังไม่ได้เรียบร้อย ไม่แล้วโต๊ะครับมันหายไปไหน
อยู่นี่ยังอยู่ ติด โต๊ะคราฟอยู่นี่ไง แล้วก็ขุด เหมือนเห็นอะไรไม่ชอบมาพากลข้างนอกเท่าไหร่ แล้วก็ทำการวางโต๊ะคราฟ ขุดไปไหนแล้วเนี่ย
ก็จะได้กว้าง
วางโต๊ะคราฟลงไป แล้วก็เอาพัมกินไปครับ แล้วก็ทำที่ปลูกพืช การปลูกพืชจะเป็นต้องมีน้ำนะครับ แล้วก็ต้องหาน้ำให้เจอก่อนปลูกพืชนะครับ <coughs> นอกจากนั้นไม่มีประโยชน์ใดๆ ตอนนี้ แล้วก็ทำที่ขุดหิน แล้วก็ขุด
ไม่จุดไฟเลยเหรอ
เราไม่มีถ่าน
ก็ใช้ไม้กับไม้ธรรมดา
แล้วก็เราไม่มีไง น้องอาจจะออกไปผจญกับซอมบี้ข้างนอกเพื่อหาไม้เหรอ แล้วก็ใช้หินคราฟนะครับ หินคราฟต่างๆออกมา แล้วก็คราฟที่ขุดหิน โอ้หินหมด แล้วก็กลับไปขุดต่อ ถ้าจะขุดให้ได้เร็วๆก็ต้องขุดตามแต่ละชนิดของมันนะครับ อย่าเอา จอบ อย่าเอาดาบ อย่าเอาขวาน อย่าเอาที่ทำฟาร์มไปขุดนะครับ นอกจากช้าแล้วยังไม่ได้ของด้วยนะครับ เฮ้ย เอามาแบ่งกันดิน้องไอ อร่อย
เอาตรงนี้นะ
ลำที่ขุดหิน ทำขวาน แล้วก็ อะไรอีกดี pickaxe อีกอันหนึ่ง
นี่มาเขาส่งสาระมาให้เราหน่อย
เอา pickaxe ไป แล้วก็ขุดต่อไป บ้านใต้ดินสร้างง่ายแต่ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะครับ
มันยังมีอีกข้อหนึ่ง ข้อเสียอีกอันหนึ่งก็คือ เวลาหลงทางเราจะกลับบ้านกลับยาก
แล้วก็ โอ้หญ้าเหรอ ไม่ใช่หญ้า
หาไม้อยู่
ไปตัดไม้มานะน้องไอ
ก็ตัดอยู่เนี่ย
ไม่เอาขวานไปล่ะ
แล้วแหละไม่เอา
โรส แล้วก็เอาเป็น โรสเรดก็คือ กุหลาบบด เอามาย้อมขนแกะได้เพื่อความสวยงามนะครับ โอ้ย รู้สึกปวดคอแฮะ ได้ไม้มาเท่าไหร่ เอามาทำกล่องเก็บของเลยน้องไอ ขอไม้หน่อย ขอไม้หน่อย
ทำไมอยู่ไหนอะ
ข้างหลังน้องไอ เอาสัก2อันนะ
นี่
โอเค แล้วก็มาทำกล่องเก็บของกันนะครับ กล่องเก็บของว่าง แก๊ป แล้วก็ของที่เราไม่ใช้ใส่เข้าไป ไม้เก็บกับตัวดีกว่า แล้วก็ขุดหินต่อ แล้วก็ทำเตาเผากันนะครับ เปิดผิด เตาเผา ทำสัก3อัน ชอบทำเยอะๆเตาเผา ทำแล้วมันเผาได้เร็วดีอะ เผาได้เร็ว จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ที่เหลือก็แค่หาไปตัดไม้มาเผา น้องอายมาเอาขวาน มาเอาขวาน
มาให้เราเลย
โยนไป ไปตัดไม้ทำลายป่ากัน
มาให้เจาะมา
ขวานไม่ใช่เหรอ
เจาะ
ขวาน
เจาะ
ขวาน แล้วก็ออกไป เฮ้ย spider เฮ้ย spider มันจะปีนของได้แล้วก็ กระโดดได้ ก็เลยอันตรายเป็นพิเศษ ตรงที่ก็คือไม่เป็นพิเศษแล้วก็อันตรายเท่านั้นเองนะ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับ ทุกตัวฆ่าเราได้หมดถ้าเราประมาทครับ
แม้แต่ สลาม
สลามก็ฆ่าคนได้
ตัวเล็กสุดนะ
มันไม่มี damage ด้วยซ้ำ
แต่มันผลักได้ไง
มันผลักคนตกลาวาตาย อันนั้นน่ะอนาถสุด แล้วก็ตัดไม้ตัดไม้ แล้วก็ตัดไม้ เฮ้ยแกะอย่าดัน แกะนี่ก็คือฆ่าเพื่อเอาขนแกะนะครับแต่เราอยากจะไม่ฆ่าแกะครับเพราะยังไม่จำเป็นเท่าไหร่
ที่เหลือเป็นพ่อพันธุ์มัน ไม่ต้องให้มันเข้าบ้านอ่ะ แค่เอาแถวเนี้ยมันอยู่แถวนี้แหละ
<coughs> โอ๊ยเป็นหวัด
เอาเผามาแล้วนะ
Never gonna stop again. ไอ้ต้นไม้ต้นใหญ่ๆจะตัดยาก
เดี๋ยวเราหาเพิ่มหลัง
โอ้เจอรูด้วยน้องไอ
ดูอะไร
รูถ้ำ
เหรอ ไม่เราได้ถ่านแล้ว
ได้ถ่านแล้วเหรอ เฮ้ยแล้วจะ teleport มาเพื่ออะไร
<laughs> เราลอยได้
ไม่ใช่แล้วล่ะ แล้วก็ขุด ขุด ขุด ตัด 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 อันนี้มีแต่ต้นไม้ต้นใหญ่ๆแฮะ
ถ้าเราตกลงนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้น
ก็ขึ้นยาก
ตายไหมอ่ะ
เท่านั้นเอง ไม่น่าจะตายหรอกแค่นี้ ไม่เชื่อก็ลองโดดลงไปสิ
นี่หมายฝากถึงของด้วยกัน
ไม่ฝาก รอดูบ้านนะครับ
เราลืมพกไฟมาด้วยสิ นี่เจอเหล็ก
โอ้ เจอเหล็กด้วย มีบ้านดูเล็กกระทัดรัดดี ไม่น่าจะเรียกว่าบ้าน น่าจะเรียกว่าทางเข้าเหมืองแร่ดีกว่า เอาไปเผาดีกว่า แล้วก็เอานี่ไปหารด้วย
นี่ไม่เห็นชื่อเราไหม
เดี๋ยวนะ หารด้วย3หารด้วย3แล้วก็เผา
ง่าย
แล้วก็เผา แล้วก็ เผา <coughs> ได้ถ่านแล้วก็เอามาเปลี่ยนกัน ได้ถ่านแล้วก็มาเปลี่ยนกัน ได้ถ่านแล้วก็เอามาเปลี่ยน
นี่ได้ค่ะ
ใครตด แล้วก็เอามาเป็นพลังงาน แล้วก็รอให้มันเผาต่อไป เผาแล้วจะได้ชาโครไม่ใช่โครนะครับ เอามารวมกันไม่ได้ถึงหน้าตามันจะเหมือนกันก็เถอะ โอ๊ย ที่เหลือก็แค่รอมันเผาต่อไป ใช้เวลาเผาค่อนข้างระยะนานเหมือนกันนะ แล้วก็ดีแล้วก็กินแอปเปิล แอปเปิลนี่เมื่อก่อนเนี่ยแบบหายากมากเลยเนาะ หายากมาก แต่เดี๋ยวนี้ก็ drop ได้จากต้นไม้ได้ แต่ก็ drop ยากเหมือนเดิม โอ้โทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะครับ
เราได้เหล็กแล้ว
โอเคนะครับ กลับมากันต่อ
นี่ไม่เห็นเราไหม
เห็น
เนี่ย เราเข้าไปในถ้ำนี้แล้วขุดของดูสิ
น้องไอเจออะไรเลย
ก็เลยคนขุดมาตรงนี้ไงขุดตั้งนาน
โอ
เดี๋ยวไป้เผาเหล็กก่อน
ลงไปแล้วเราก็จะพบกับ ข้อ แล้วก็ขุดออกมา โอ้เจอเหล็กเยอะแยะเลย
นั่นผมบอก
แต่น้องไอขุดไม่ได้เพราะน้องไอไม่มีใช่ไหม
เรามี
อ๋อ
แต่เราแหลกมาก
เหล็ก เหล็กนี่ช่วงกลางๆ ช่วงแรกๆก็ใช้ได้เรื่อยๆเลย แต่ถ้าได้เพชรมาแล้วก็จะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ รอจนกว่าเพชรจะพัง
ใช้ทองสิ
ทองนี่ไร้สาระมากเลยอ่ะ พังง่ายมากเลยอ่ะ
ใช้เตาเผาเหล็กเลย
และทองก็ขุดเหล็กไม่ได้ ทองก็ ขุดอะไรนะ ขุดเพชรไม่ได้เหรอ ทองขุดอะไรไม่ได้นะ
ไม่รู้สิ
รู้สึกว่าทองจะขุดเหล็กไม่ได้นะ เท่าที่จำได้ ทองมันก็ดูสวยดีนะ แต่นะแบบแต่ห่วย ก็คือมีดีแต่หน้าตา รูปสวยแต่จูบไม่หอมนี่เอง อ๋อฮะ <coughs> น่าเบื่อ ใครก็ได้ช่วยแนะนำเกมสนุกๆให้ทีสิครับ
สามารถบอกได้ตามหมายเลขข้างล่างนี้นะคะ
เราไม่ใช่รายการสด <laughs> เดี๋ยวมาเล่นมุกแบบในการ์ตูนนะ แล้วก็ขุดขึ้นไป ขุดขึ้นไป ใช้กิ่งไม้ขุดดินนะครับ โอ้โห สุดยอดมาก ลูกกระดูก กับแอโร่กระดูกกับลูกธนู ต้นไม้นี่ก็เอามาปักไว้แล้วก็ปลูกได้นะครับ แล้วก็ปลูก แล้วก็ปลูก โอเคครับ <coughs> โอ้ยเป็นหวัด มาเผากันต่อเลย เฮ้ยเฮ้ย เข้าไม่ได้ แล้วก็ทำเตาเผาอีกสักอันหนึ่ง เตาเผาเยอะๆก็ดีแต่เยอะไปก็รำคาญ น่ารำคาญนิดหน่อย
นี่มันเราเผาเหล็กอยู่เห็นไหม ตักเหล็กไปเลย
อ่าฮะ นี่มันก็เผาเหล็กด้วย โอเค ได้มาพอสมควรเลย ส่วนกระดูกนี่ก็เอาไปคราฟแล้วจะได้โบนบิลนะครับ เรียกว่ากระดูกบด ส่วนประโยชน์ของกระดูกบดนะครับ เอาไว้สาดใส่อะไรก็ได้นะครับ เอาไว้สาดใส่พวกพืชแล้วจะโตเร็วขึ้นอย่างนี้นะครับ ปิง แล้วก็ปิง ปิง เสร็จแล้ว นี่ แล้วก็ตัดไม้เลย กระดูกบดหาได้จาก skeleton เท่านั้นนะครับ ใช่ไหมกระดูกบดหาได้จาก skeleton เท่านั้นเนาะ
เออ
โอเค
หาแล้วจากกองสมบัติด้วยไง
อ๋อ จาก skeleton และกล่องสมบัตินะครับ แต่ skeleton จะหาง่ายกว่ากล่องสมบัติในดาม dungeon นะครับ โอเค แล้วก็ chop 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 โอเคนะครับ นี่คือ basic เบื้องต้นนะครับ ไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วก็สวัสดีครับ